สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำนี่นะครับ ฉู่ฉี่ปลาดุกอุยนานะครับ อันนี้หัวปลานะครับผมก็ทอดแยกต่างหากนะอันนี้ เอาไว้ให้น้องแมวครับแล้วก็ไม่ก็กินเล่นนะ กึดๆนะครับเป็นปลาน้อยกินได้นะครับหัวเล็กๆอร่อย อันนี้ผมไปทำใบกะเพรานะครับ ทอดไว้โรยนะทุกคน ลงไปนะครับ นี่เลยครับ เราก็ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ ก็เปิดอนุญาตเปิดหลังบ้านระบายหน่อยนะครับ ฉุนนะคน เราก็ผัดไฟอ่อนๆกลางๆนะครับ อย่าไปใช้ไฟแรงนะมันจะไหม้ แล้วก็ผัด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 ไปเรื่อยๆนะครับนี่ปลาอันนี้ก็ปลาดุกที่เรา ทอดไปเสร็จแล้วนะครับอันนี้ผมก็ลอง ให้น้ำมันมันออกนะ นี่เป็นปลาดุกอุยนะครับปลาดุกอุยนานะครับพอดีเอามาจากต่างจังหวัดนะ พอดีที่บ้าน ติดสระจับปลานะที่บ้าน เราแกงเริ่มสุกเริ่มหอมนะครับ แล้วก็เติมน้ำไปนะทุกคน เติมน้ำไป น้ำไปอันนี้เราจะทำน้ำมันครับ เติมไป เติมนัวนัวครับนัวใส่ไปเลย น้ำตาลทราย เข้าไป รสดีครับรสดีนิดนึง ดีเสร็จตามด้วย ซีอิ๊วขาว ก็ให้เดือดครับ ต่อไปผมก็จะทำการชิมดูนะครับ หวานเค็มกำลังดี ฉู่ฉี่มันต้องหวานหวานนะทุกคนเนี่ยใส่ตามอีก ถึงจะอร่อย เคี่ยวไปให้น้ำมันเหนียวนะครับ มันหอย นะครับผมก็จะใส่ ใบมะกรูดลงไป ตามด้วยปลานะครับ นี่นะทุกคน น่าทานมากเลยครับ ปิดไฟได้เลยนะครับนี่ ว้าว เสร็จ แล้วก็จะไป แล้วก็โรยใบกะเพรากันนะครับ